โน้ตบุ๊กข้างๆผมตอนนี้นะครับ มันเป็นการ์ดจอ RTX สี่พันห้าสิบ ครับ บอกไปเนี่ย หลายๆคนก็จะบอก มันก็โน้ตบุ๊กธรรมดา หนึ่ง เครื่องนี่ แต่ถ้าผมบอกว่า CPU ที่เขาใส่มาเนี่ย เป็นตัว Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ ผมน่าจะพูดได้นะครับว่านี่คือโน้ตบุ๊กที่ใส่การ์ดจอ RTX สี่พันห้าสิบ ที่แรงที่สุดในไทยณเวลานี้ครับ
You will never see me coming.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับโน้ตบุ๊กสเปคสุดแปลก มันต้องแปลกแน่นอนเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผมเคยรีวิว ถ้ามันเป็น CPU ไอ เก้า เนี่ย มันก็จะตีบวกกับการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แปดศูนย์ หรือ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ กันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะตัวแรงที่สุดของทาง Intel ที่มันเป็นตัว หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ ขอย้ำนะครับ หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ ไม่ใช่แค่ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะ มันเป็น CPU ที่แรงที่สุดในโน้ตบุ๊กที่ Intel เคยทำมานะครับ ซึ่ง CPU ตัวนี้เนี่ย โดยปกติถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ แปดถึงเก้า เดือนที่แล้วนะครับ ผมเคยรีวิวโน้ตบุ๊กตัวที่เป็น Strix ที่แรงที่สุด ตัวนั้นเนี่ยเขาก็จะตีบวกกับการ์ดจอที่เป็น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แต่หลายๆคนน่ะก็น่าจะมีคำถามเอ๊ะอ๋อในใจว่า แล้วถ้าผมเป็นคนที่ต้องการซื้อโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง เพื่อที่ต้องการ CPU แรง แต่ไม่ได้ต้องการการ์ดจอแรง เช่น ผมอยากเอาไปทำงานตัดต่อ ผมอยากจะเอาไว้พกพาได้ด้วย หรือว่าแม้แต่กระทั่งแบบเราไม่ได้เล่นเกมอ่ะแต่เราต้องใช้ CPU ประมวลผลหนักๆอ่ะมันจะมีขายไหม วันนี้ทาง ROG เขาก็เลยได้ทำโน้ตบุ๊กตัว Strix g สิบหก นะครับที่เป็นสเปค ไอ เก้า กับการ์ดจอ สี่พันห้าสิบ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งน่าถามว่า เฮ้ย แล้วอย่างนี้สเปคมันจะ balance กันจริงเหรอ ผมได้ลอง test ผมได้ลองเล่นเกมแล้วต้องบอกว่ามัน work หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในเรื่องของสเปคเชิงลึกเนี่ย ผมขอมาดูในส่วนของตัวดีไซน์ก่อนแล้วกันสำหรับเจ้าตัว rog strix g สิบหก ตัวนี้ ก็จะ body เหมือนกับตัวที่ผมเคยรีวิวไปเรียกได้ว่าหน้าตาแทบจะคล้ายกันเลยนะครับ โดยฝาหลังเครื่องนี้นะครับ ก็จะมาเป็นแบบเรียบ ๆ เลย ไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี แต่อย่างใดนะครับ มีโลโก้ ROG แล้วก็มีแถบเส้นคาด ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีเขียน Republic of Game เอาไว้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ Republic of Game มีเหมือนกัน แต่อยากจะให้ดูช่องระบายความร้อนที่แบบว่าใส่มาจัดเต็ม จริง ๆ ผมก็มีคำถามที่ผมลองถามทาง ASUS ไปนะครับว่า เฮ้ยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันดูออกแบบมาเพื่อคนทำงานโดยเฉพาะ แต่ทำไมใส่ใน Body Gaming ทาง ROG หรือทาง ASUS เนี่ยเขาก็ให้คำตอบผมมานะครับว่าเพื่อการระบายความร้อนที่ดีไง เพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming พวกนี้ใส่ชุดระบายความร้อนมาอย่างดี ดีไซน์มันอาจจะดู gaming แต่มันก็เอาไปทำงานได้เหมือนกันนะครับ ช่องด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นแบบ full size เลย เราจะเห็นตัว heat sink เนี่ยใหญ่จัดเต็มมากนะครับ รูระบายความร้อนเรียกว่ากว้าง เครื่องเนี่ยมีความหนาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลด้วยกันอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนดีไซน์ทางด้านหลังนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับผมก็จะมีช่องระบายความร้อน หนึ่ง ช่องนะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type A สอง พอร์ตด้วยกันนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยใส่เสริมเข้าไปได้แบบสบายๆนะครับ ด้านข้างซ้ายกันบ้างนี่ เครื่องนี้ด้านหลังจะไม่มีพอร์ต เพราะว่ามันเป็นรูระบายความร้อนทั้งหมด ดังนั้นพอร์ตทั้งหมดเนี่ยจะมาถมทางด้านซ้ายนะครับ พอร์ตแรกเลย ดี ซี adapter พอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตตัว ยู เอส บี Type C ที่เป็นแบบ Thunderbolt นะครับ เชื่อมต่อออกจอ Display Port ได้ แล้วก็มีตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ที่เอาไว้เสียบหูฟังไมโครโฟน ก็เรียกได้ว่าพอร์ตต่างๆ ในการใช้งานในการทำงานเนี่ยก็มีมาให้ครบ พอร์ตแลนก็ยังคงมีอยู่ เพราะว่าด้วยความเป็นโน้ตบุ๊ก gaming เนาะเขาก็ต้องการความเสถียร แล้วก็ในการทำงานเนี่ยบางทีแลนก็ตอบโจทย์กว่า Wi-Fi แต่ถามว่า Wi-Fi ใส่มาดีไหม ตัวนี้ก็เป็นตัว Wi-Fi หก อี นะครับ ก็ใส่มาให้เต็มเลย ตัว Bluetooth ก็มีมาให้เป็น Bluetooth ห้าจุดสอง อืมคีย์บอร์ด เรามาพูดถึงคีย์บอร์ดกันบ้าง ถ้าพูดกันว่านี่คือโน้ตบุ๊กทำงานอาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยตัวคีย์บอร์ดสักเล็กน้อย เนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เป็นโน้ตบุ๊กไซส์หน้าจอ สิบหก นิ้ว แต่เขาไม่ได้มีในส่วนของตัว numpad มาให้นะครับ ก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดเพียวๆ ซึ่งคีย์บอร์ดเนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดแบบโปร่งแสงทำสีเทาๆ ทึบๆ มาปิดนะครับ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี ส่องสว่าง ตัวปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี อาร์ เอฟ คิว เอ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเน้นอักษรที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ด้านบนมีปุ่มมัลติมีเดียที่สามารถปรับรอบพัดลมเปิดตัว Armory Case ได้ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ตรงนี้มีสติ๊กเกอร์ Intel Core ไอ ไนน์ หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ ครับ การ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นตัววัตต์เต็ม และก็มีตัว Perfect Warranty พร้อมทั้งตัว Touchpad ขนาดใหญ่ มาตอบข้อสงสัยกันนิดนึงสำหรับสเปคตัวนี้ พอเขาใช้การ์ดจอที่เป็น สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย ดังนั้นหน้าจอไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นแบบ โฟร์ เค แล้ว เพราะว่าการ์ดจอเอาไม่อยู่แน่นอน แต่ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยมันสามารถเล่นได้ทุกเกมที่เป็นแบบ Full เอช ดี ดังนั้น ROG เนี่ยเขาก็เลยเลือกใส่หน้าจอที่เป็นแบบ Full เอช ดี แต่ขอแบบเยอะนิดนึง เขาอยากได้เป็นจออัตราส่วน สิบหกต่อสิบ ก็เลยใส่มาเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ เราจะเห็นว่าแถบด้านล่างตรงนี้เขาจะเล็กลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เป็นหน้าจอความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ด้านบนตัวนี้มีกล้องเว็บแคมมาให้เป็นความละเอียดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยอันนี้ต้องบอกตามตรงว่าให้ panel มาค่อนข้างดีนะครับ มีตัว sRGB เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็อัตรา refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์เป็น panel ไอ พี เอส สิบหก นิ้ว เครื่องนี้ผมถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ เรื่องของการอัปเกรดอย่างอื่นนะครับ SSD ใส่มาให้ ห้าร้อยสิบสอง กิก แรมเนี่ย สิบหก กิกด้วยกันนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เขาใส่ แรม DDR5 Dual Channel โดยส่วนตัวผมนะ ถ้าใครจะซื้อเครื่องนี้มาทำงานจริงๆ เอามาใช้ตัดต่อจริงๆอ่ะ ซื้อมาปุ๊บ ถอดแรมออกใส่แรม หกสิบสี่ กิกไปเลย เครื่องนี้รองรับแรมสูงสุด หกสิบสี่ กิก แล้วก็ในส่วนตัว M.2 อ่ะใส่เพิ่มเข้าไปเลยสองเทเลไบต์เพราะว่าเขามีช่อง M.2 ให้อัปเกรดเพิ่มอยู่ หนึ่ง ช่อง ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวเรามาแกะฝาหลังดูกันครับว่ามันสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างไปถอดกันเลย เปิดฝาหลังออกมานะครับ เจอกับพัดลมก่อนเลย เครื่องตัวนี้เนี่ยมีพัดลมทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน โดยเรามาลองสังเกตพัดลมตรงกลางนะครับ มันจะเป็นพัดลมที่ช่วยระบายความร้อนรอบๆออกไป เขาจะมีตัวโฟมบล็อกเอาไว้นะครับ เพื่อให้อากาศเนี่ยมันไหลออกไปทางด้านหลัง เนื่องจากว่าอย่าลืมนะตัวนี้ heatsink ของเขาเนี่ยข้างหลังมันเป็นแถบแนวยาวเลยนะครับ และก็ในส่วนของตัว heat pipe ของเขาเนี่ยจะมี heat pipe หนึ่งเส้นที่เป็นแนวนอนด้านบนนะครับ แล้วก็อีก สอง เส้นที่ดัดโค้งงอลงมา แล้วก็ยังมีฝั่งด้านซ้ายอีก หนึ่ หนึ่ง สอง แล้วก็ขวาอีก หนึ่ง สอง ทั้งหมดนี่ผมนับผ่านๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เส้นด้วยกันนะครับสำหรับในส่วนของตัว heat pipe พอร์ต M.two อย่างที่บอกสามารถอัปเกรดได้ หนึ่ง ช่องตัวแรมใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว สอง ตัวอยากจะอัปเกรดต้องถอดออกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใส่มาแบบครบๆ จัดเต็ม และในส่วนของตัวแบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับ ก็ใส่มาอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์อาวด้วยกัน เฮ้ย ผมมองว่ามันก็ work และ happy มากเลยนะสำหรับสเปคประมาณนี้เนี่ยใส่มาให้แบบสุดทุกอย่างคือแบบ อะอะไรที่มันไม่ได้ใช้เนาะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องละแสนสองแสนสามเพื่อเอาการ์ดจอ สี่พันเก้าสิบ มาเพื่อไว้เปิดเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าเปิดดูแค่โปรแกรมตัดต่อ ซึ่งมันไม่ได้ใช้การ์ดจอเยอะไง แล้วเครื่องนี้ถามว่าเวลาว่างมันยังเล่นเกมได้อยู่ไหม ด้วยพลังของ ดี แอล เอส เอส ของ NVIDIA มันเล่นเกมได้ทุกเกมครับ เป็นยังไงเราไปลอง test กันดูเลยไปะ เอามาดูสเปคกันนะครับ อย่างที่บอกไป CPU โคตรเทพการ์ดจอธรรมดา CPU ตัวนี้ ไอ เก้า หนึ่ง สาม เก้า แปด ศูนย์ เอช เอ็กซ์ CPU ตัวท็อปตัวเทพที่มันเคยอยู่บนโน้ตบุ๊กราคาแสนกว่าบาท แต่เครื่องนี้ไม่ถึงแสนนะครับ เพราะว่าการ์ดจอมันเป็น สี่พันห้าสิบ เนาะ CPU ตัวนี้ แปด P core สิบหก E core สามสิบสอง Thread นะครับ ตัวเมนบอร์ดตัวนี้ก็รองรับ PCIe Gen ห้า เรียบร้อยแล้ว ตัวแรมเครื่องนี้นะเป็น DDR ห้า สิบหก กิก ซึ่งผมมองว่าถ้าคนจะซื้อเครื่องนี้มาอาจจะเน้นในการทำงานเป็นหลักเลย ไปปรับแรมเพิ่มไปใส่แรมเพิ่มให้เป็น สามสิบสอง กิกหรือ หกสิบสี่ กิกเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว bus แรมตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ด้วยกันนะครับ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ ซึ่งตัว CPU เนี่ยมันคือพระเอกชูโรงของเครื่องนี้ครับ Single Thread เนี่ย แปดร้อยห้าสิบ Multi Thread เนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เรียกได้ว่าแรงมากนี่ผมลอง run อีกรอบล่อไป หมื่นสี่พัน กว่า แทบจะเท่าเดสก์ท็อปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเดสก์ท็อปนี่ หมื่นหกพันหกร้อย นี่โน้ตบุ๊ก หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย โอ้โห ลอง run อีกรอบนึงนี่ก็คะแนนพุ่งเลยนะครับ ส่วนการ์ดจอเครื่องนี้ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น สี่พันห้าสิบ แต่เขาก็ยังให้ในส่วนของตัว ที จี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ด้วยกันนะครับ ก็ให้มาแบบแรงเต็มพิกัดนะครับ ในส่วนของตัว SSD นะครับ ตัวนี้ก็เป็น SSD ห้าร้อยสิบสอง กิก Read เนี่ยวิ่ง สี่พันสองร้อย Write วิ่งที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม แล้วก็ Random สี่ เค เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับ แอบต่ำไปนิดนึงสำหรับในส่วนของตัวค่า Random สี่ เค อาจจะเป็นเพราะ SSD ใกล้เต็มหรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่า Write เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ด้วยกัน พอลองมาดูในส่วนของตัวผล test Fire Strike กันบ้างนะครับ ก็เหมาะสมตาม สี่พันห้าสิบ แต่ได้ตัว CPU เนี่ยช่วยดันขึ้นไปนะครับ เพราะว่าคะแนนสำหรับ สี่พันห้าสิบ นี่ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ ได้ถึง สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มครับ และในส่วน Time Spy ครับ ตัวนี้จะได้ที่ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แต้ม และในส่วนตัว Speedway เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ แต้มด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัว พี ซี Mark สิบ ครับ อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่า CPU คือ The แบกเครื่องนี้ ผมไม่คิดว่าคะแนนจะทะลุเกิน หกพันห้าร้อย หกพันเก้าร้อย ด้วยซ้ำ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยได้มาถึง แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต้มครับ และอีกหนึ่งโปรแกรมทดลองการ render กับ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ได้ไปถึง สามหมื่น สองร้อยยี่สิบหก แต้ม เอาตรงๆนะ ที่คะแนน CPU ตัวนี้มันมาโหดขนาดนี้ เพราะว่าความร้อนการ์ดจอมันน้อยด้วยนะครับ มันก็เลยมาพุ่งแบบไกลๆ ความแรงนี่ชน Threadripper สองเก้าเก้าศูนย์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวไปลองเล่นเกมดูว่าเครื่องนี้ถ้า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ แต่ CPU อย่างโหดเนี่ย มันจะเล่นเกมเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันครับ ลอง Assassin's Creed Mirage นะครับ ตัวนี้ปรับเป็น Full Screen แล้วก็เป็น Full เอช ดี Plus แล้วกัน เพราะว่ามันเป็นหน้าจอแบบ สิบหกต่อสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อย หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ V-Sync ปิด Render Scale ร้อยเปอร์เซ็นต์ กราฟิกตัวนี้เราปรับเป็นแบบ Ultra นะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของตัว Upscale เนี่ยให้เป็นตัว ดี แอล เอส เอส Frame Rate ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เราจะ Setting เป็นแบบ Quality เอาไว้ แล้วเราจะมาลอง test กันดูว่า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ กับ CPU The Bag ไอ เก้า ตัวเทพ มันจะเป็นอย่างไรกันปะ เปิดมานะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบ เฟรม บอกแล้วนี่คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ที่น่าจะแรงที่สุดในประเทศไทยนะวันนี้เลยก็ว่าได้ ผมผมไม่เคยเจอจริงๆนะ กับ CPU ท็อปสุดเลยนะ ไม่ใช่ว่า หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เอช นะ มันคือ หนึ่งสามเก้าแปดศูนย์ เอช เอ็กซ์ เลยนะครับ และตีบวกกับการ์ดจอ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ อารมณ์แบบคนสายทำงานอ่ะ อยากได้ CPU ที่แรงอ่ะ แต่ว่าเวลาว่างขอเล่นเกมสักเล็กน้อย โอ้โห Full เอช ดี Plus ปรับสุดได้ แปดสิบ กว่าเฟรมนี่ผมก็ว่าไม่ธรรมดาแล้วนะ เรื่องความร้อนนะครับ การ์ดจอ หกสิบเก้า องศา ส่วน CPU ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบสอง องศา โอ้โห ผมสงสาร CPU จังเลยอะ run อยู่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เดอะแบกเกินไปแล้ว โคตรแรงเครื่องนี้ผมบอกเลย สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ที่แรงที่สุด เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูสรุปเฟรมกัน สรุป frame rate ออกมานะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสอง เฟรมด้วยกัน เฟรมต่ำสุด เจ็ด เฟรม สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เฟรม ตอนต่ำสุดนี่น่าจะเป็นพวกฉาก loading แวบเดียวนะครับ ก็โคตรแรงแรงจริงๆ เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปกัน ลอง Forza Horizon ไฟว์กันนะครับ ปรับเป็นแบบ Full เอช ดี Plus แล้วก็ในส่วนของตัว ดี แอล เอส เอส เนี่ย เปิดเป็น Quality Frame Gen On ไว้นะครับ อันนี้ผมต้องบอกตรงๆนะ เครื่องนี้ได้ ดี แอล เอส เอส มาเป็น The Bag CPU เทพใช้ ดี แอล เอส เอส แค่นี้แม่งก็เล่นเกมลื่นทุกเกมแล้ว ไปลอง test กันดูว่า Forza Horizon ไฟว์เราจะรอดหรือร่วงครับ เปิดมาก็ หกสิบ กว่าเฟรม เฮ้ย เอาตรงๆนะ มันดีกว่าที่ผมคิดไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าด้วยตอนแรกอะสเปคที่ฟังอะมัน สี่ศูนย์ห้าศูนย์ กับ ไอ เก้า ไง มันก็ดูแบบแปลกๆ แต่พอมาลองเล่นจริงเนี่ย พอได้ใช้เทคโนโลยีตัว ดี แอล เอส เอส ของทาง NVIDIA ที่เป็นตัว เอ ไอ ช่วย render นะครับ มันก็สามารถเล่นได้ทุกเกมแล้วนะสำหรับเครื่องนี้เนี่ย แล้วมันเหมาะจริงๆสำหรับคนที่เป็นสายทำงานที่ต้องการ CPU แรงๆ ต้องการการ render แบบ real time นะครับ ใช้งานตัดต่ออะไรพวกนี้เนี่ยโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะสมเลย เพราะว่าการตัดต่อเนี่ยให้ใส่การ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มาก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไร มันไม่ได้ใช้งานเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วคิดดู สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เครื่องนี้เท่าไหร่ เกือบแสนห้า แต่เครื่องนี้เหลืออยู่ ห้าหมื่น ได้การตัดต่อที่แรงใกล้เคียงกัน เรียกได้ว่าถ้าซื้อไปให้พนักงานออฟฟิศเนี่ย ก็ตัดการเล่นเกมลงไปได้เยอะ แล้วก็ประหยัดงบได้เยอะมากนะครับ โอ้โห แม่งแรงจริง หกสิบ กว่าเฟรม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูสรุปเฟรมกัน สรุปเฟรมออกมา โอ้โห มันช่างจะพอดีอะไรขนาดนี้ เรียกได้ว่า สอง เกมที่ผ่านมาก็อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ frame rate นี่ก็ยังได้ ห้าสิบเก้า เฟรมนะครับ มันเล่นได้ทุกเกมจริงๆ เดี๋ยวผมขอไปลอง Call of Duty เกมโหดกันดูว่ามันจะไหวไหม ลอง Call of Duty Modern Warfare สอง กันครับ ปรับเป็นแบบ Full Screen Full เอช ดี Plus นะครับ แล้วก็ Quality ปรับเป็นแบบสูงสุดนะครับ ดี แอล เอส เอส ก็เป็น Quality เหมือนกันไปลองดูกันว่าเกมสุดโหดกับ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ปรับสุดมันจะรอดหรือเปล่า เปิดมาโอ้โหแปดสิบ กว่าเฟรม เก้าสิบ โอ้โห โคตรแรง เอาตรงๆ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นี่อย่าดูถูกนะครับ ขอแค่มันได้เป็นแบบวัตต์สูงอะ่ะ ไอ้พวกโน้ตบุ๊ก สี่ศูนย์หกศูนย์ ก็มาได้สำหรับเครื่องนี้ เอาตรงๆ ผมว่าหลายๆคนอาจจะมีลังเลกันเลยนะ ถ้าสมมติจะซื้อโน้ตบุ๊กงบประมาณ ห้าหมื่น แล้วแบบเล่นเกมบางครั้งเน้นทำงานอะ่ะ จะไปซื้อพวกโน้ตบุ๊กที่ได้การ์ดจอแบบ สี่ศูนย์หกศูนย์ ดีไหม หรือ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็จะเกินงบไป ผมว่าเครื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีทีเดียว CPU แม่งโคตรตะละเดิมแบก แล้ว ดี แอล เอส เอส ยุคนี้แม่งก็เหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้แล้วนะครับ ผมว่าสรุปเฟรมนี่น่าจะมีสัก แปดสิบห้า เฟรมถึง เก้าสิบ เฟรมได้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าไปลองดูสรุปเฟรมกันครับไปมาเรียบร้อยครับ โอ้โห หนึ่งร้อยหก เฟรมเกินกว่าที่คิด แรงมากสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค สอง สุดยอดสำหรับเครื่องนี้ใครอยากได้ไปทำงานเล่นเกมผมว่าจบ ลองเกม Ark ภาคใหม่นะครับ Ascended นะครับ ตัวนี้เราจะปรับ setting เป็นแบบระดับ High อาจจะไม่ได้เป็นแบบ Epic นะครับ ต้องเข้าใจด้วยนี่มัน สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนาะ แล้วก็ใช้ตัว NVIDIA ดี แอล เอส เอส ช่วยเหลือกับ Frame Gen ปรับเป็นแบบ Quality ลองดูกันครับ เฮ้ยยะ คือเกม Ark ภาคเก่าก็กินสเปคอยู่แล้ว เจอภาคใหม่เข้าไป สามสิบห้า เฟรม แต่มันก็ยังโอเคนะ แต่ถ้าใครต้องการแบบเล่นให้แบบ smooth ลื่นมากกว่านี้ อาจจะลองปรับ setting ลงเหลือระดับ medium เพราะว่า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ มันก็ได้ประมาณนี้แหละครับ CPU อะ the แบกจริง run หนึ่ง สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์แต่การ์ดจอก็ run เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเป็นที่เรียบร้อย นี่ สามสิบ กว่าเฟรม ใช้ ดี แอล เอส เอส ช่วยนะครับ ถ้าไม่มี ดี แอล เอส เอส นี่น่าจะแค่ ยี่สิบ กว่าเฟรมอ่ะ อ่า ประมาณนี้สำหรับปรับระดับ High ถ้าใครอยากเล่นลื่นกว่านี้ ไปลดเอาให้เหลือ medium ก็น่าจะได้เฟรมเพิ่มขึ้นครับ ผมเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนอาจจะตกใจกับผล test ว่า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ มันเล่นเกมได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่แบบ เฮ้ยกำลังจะซื้อโน้ตบุ๊ก สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ในราคาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทอะแล้วมันจะเล่นเกมได้ลื่นเหมือนเครื่องนี้เลยหรือเปล่า ไม่นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ย CPU มันเป็นตัว The แบกจริง ๆ แต่ถามว่า สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ในยุคนี้เนี่ย มันเล่นเกม Full เอช ดี อ่ะได้สุดไหม มันก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าด้วยพลังของตัว ดี แอล เอส เอส เอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการ์ดจอตัวนั้นเนี่ย เป็นตัวค่า ที จี พี ที่สูงสุดหรือเปล่า อย่างตัวเนี้ยให้มาถึง หนึ่ง ร้อยสี่สิบ ผมก็เลยว่ามันโอเคนะ แต่ถ้าคุณงบน้อยไม่ได้ต้องการ CPU ที่แรงขนาดนี้ จริงๆตัว ASUS เองเนี่ยเขาก็มี CPU รุ่นต่ำกว่านี้เนาะ ไอ ห้า ไอ เจ็ด อะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ถ้าใครเป็นคนที่สายตัดต่อทำงานพวก แคด ทำงานพวก SketchUp อะไรต่างๆที่ต้องการ CPU โหดๆ ผมมองว่าเครื่องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ในราคาเป็นมิตร เพราะเครื่องตัวนี้ราคาของเขาเนี่ยแค่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อืมได้ CPU ตัวท็อปกับราคาเท่านี้ผมมองว่าโอเค หลายคนเห็นผล test ไปแล้วใน CPU Z ได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กว่าใช่ไหม CPU Desktop ไอ เก้า Gen สิบสาม อ่ะ CPU หนึ่ง ตัวอย่าลืมนะครับ ราคาประมาณ สองหมื่นสามพัน เครื่องนี้ ห้าหมื่นห้าพัน ถ้าหักค่า CPU ออกไปเนี่ย ก็เท่ากับเหลือเท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นสามพัน อ่า ห้าหมื่นสี่พัน ก็เหลือ สี่หมื่นสามพัน สามหมื่นสามพัน แล้วก็หักไปอีกก็เหลือ สามหมื่น เท่ากับว่าหักตัว CPU ออกไปเนี่ย ตัวเครื่องนี้ก็เหลือแค่ สามหมื่น กว่าบาท สามหมื่น เนี่ย ได้ SSD ได้ แรม ได้ความพกพา ได้หน้าจอ ได้อย่างอื่น ได้การ์ดจอ มันก็ถือว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล เพราะเขาสามารถแบกออกไปทำงานข้างนอกได้ เออ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันผมว่าเครื่องนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน สำหรับวันนี้ทางผมนพ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ